ก็มีจั่งซี้ มีส่ำนี้ แซ่บๆมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง มากินนำกัน ลูกชายซื้อให้วันพ่อ Anime Summit Podcast สมสวรรค์เพิ่นเอาให้พ่อสำหรับมื้อนี้ก็จะมาเฮ็ด แกงขี้เหล็กก็สิเอือบเนื้อไก่ไว้ก่อนแกงขี้เหล็ก เอามือวะมือก่อนนี้เห็นโตใหญ่ก็เลยก็เลยแบ่งไว้หน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะนี่สาวลูกสายเอาให้เพราะว่าเป็นนั่นนะ Anime Summit Podcast คือใส่ขิง ให้มันหอมพี่น้องจะเอือบทอด ทอดเป็นคล้ายๆทอดสิ้นหลอด จะเอือบคล้ายๆเอือบสิ้นใส่น้ำปลาน้ำตาลหน่อยหนึ่งพี่น้องบอกเชฟยันกัน เชฟยันข่อยบ่ได้ใส่แป้งนัวข่อยใส่เคนอเลยเพราะว่าเอ่อที่แล้วนี่เราท่วงกันมันสิแซ่บบ่บ่ได้ใส่แป้งนัวพะนะลางแนวก็ใส่แป้งนัวลางแนวก็บ่ใส่พี่น้องแป้งนัวก็คือผงชูรสเนาะอาหารบางอย่างเราก็บ่ใส่ก็ได้ผงชูรสใส่แต่เกลือกับพริกไทยประมาณนี้แกงใส่หลายแนวเด้มีหัวหอย มีหนังเค็มก็มีดักแด้หัวหอย หนังเค็มกับหนังงัวดักแด้เสี่ยวกวง หนังงัวหนังควายคิดว่าเป็นหนังวัว นี่หัวหอย เผา ยานางพี่น้อง อันนี้ปลาแดกเด้อพี่น้องปลาแดกก็คือปลาร้าเนาะ ปลาร้ากวดปลาร้าบด ใส่หลายเติบ ใส่ประมาณ พ่อใหญ่ทอมก็สิใส่อันนี้ลงไปเลย หนัง หนังงัวหนังที่ว่าเขาเจ้า เอียบตากหั้นแหม ทางเมืองทางเวียงจันทน์เพิ่นฮ้องหนังเค็ม ทางไทยก็หนังเค็มคือกันมั้งพ่อใหญ่ทอมมี่ก็บ่รู้ รู้แต่ภาษาลาว หนังเค็ม ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นหลอดเป็นหลอดแหมแล้วมีหำมีแกบ แล้วเขาเจ้าเอามาเผา อันนี้เขาเผามาให้เรียบร้อยแล้วซื้อมาจาก แล้วก็นี่ก็หัวหอยนะพี่น้อง หัวหอยกับดักแด้ลงใส่หลังจาก ปรุง เกือบสุกแล้ว ขี้เหล็กพ่อใหญ่ Tommy ก็บ่แกงบ่บ่ต้มหลายพี่น้องเพราะว่าชอบขมๆเป็นขี้เหล็กแห้งที่ต้มไว้เรียบร้อยต้มใส่ช่องฟรีซไว้มันก็จะเป็นมันก็บ่คักคืออันสดแล้วเนาะแต่ว่ามันก็แก้ขัดได้อยู่พี่น้องอันนี้หอมบัวแตกหอมบัวที่ปลูกเองเนี่ยเนาะบัวใหญ่แต่บ่ให้มันใหญ่ลุกมาก่อนเพื่อนเรามีกระดองไว้นี่ดองไว้หลายเติบหัวหอยแช่ลงไปแล้วผักชีลงไปนี่พี่น้องมีทอดไก่แบบนี้พี่น้องแกงขี้เหล็กของพญา Tommy ก็ ใส่เข้าในหวดคาหวดพี่น้อง เพราะเราบ่มักใส่บง ใส่บงทรายมันก็เปื้อนตลอด ใส่คาหวดแบบนี้เลยเพราะเราบ่นึ่งหลาย คันเรานึ่งส่ำนี้มันใส่คาหวดได้พี่น้อง นี่ ส้มผักคั้นมื้อวาน มื้อก่อน ส้ม ส้มบั่ว จะบอกว่าหลายพอกินเท่านั้น ส้มหอมบั่วที่คั้น มื้อก่อนนี่พี่น้อง ได้สองมื้อพอดี ส้ม ทอดไก่ มาครับ